สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ บางมีแนวทางหวยฮานอยมาให้ แต่ว่าก็ไม่ได้ฟันธงว่าเลขมันจะเข้าหรือไม่เข้านะ คือว่าหวยรัฐบาลน่ะมันเล่นยาก คือขนาดว่าเจ้าแม่นๆ ทุกสำนักตายหมดเลย ไปออกทะเบียนรถพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ยอดกฐินเนาะ เราก็เลยหมดเนื้อหมดตัวกัน มันก็เลยว่าถ้าเรามานั่งรอหวยรัฐบาลเนี่ย 15 วัน 16 วัน พอถึงเวลาปุ๊บก็โดนกิน บางก็ปกติก็เล่นแต่หวยรัฐบาลนะ ก็มานั่งดูฮานอย เหมือนมันล็อกเลข ไอเราดูเรารู้ว่ามันล็อกเลขออก บางก็เลยว่าอ้าว งั้นลองไปเสี่ยงฮานอยดูแล้วกัน เมื่อวานบางก็ไปบอกแม่ มีตังไหม เขาถามว่า มีทำไมเหรอ บางบอกว่า โต๊ดฮานอย41สัก100ดู แต่ว่าแกไม่ได้โต๊ด100นะ แกโต๊ดไป 1,500 แล้วทีนี้แกชอบ46แกก็เลยเอา6ใส่ก็4ของแกมัน641แกได้ตัวโต๊ดนะ เห็นว่าได้20,000กว่าบาท แกว่าเนาะ แต่แกก็ซื้อไปหลายพันว่าแกวิ่ง4ด้วย วิ่ง6ด้วย แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ ปังบอกก่อนนะ ปังไม่ได้ฟันธงนะ วันนี้วันที่3นะคะ เล่นเฉพาะฮานอยธรรมดา แต่ว่าบางครั้งนะ มันไปออกตัวพิเศษ บางทีก็ไปออก VIP มันก็แปลก ทีนี้ปังก็ไม่ได้จดผลของฮานอยพิเศษกับตัว VIP ไง ที่ว่าจะเอามาเทียบว่าเลขชุดนี้จะเอาไปเล่นกับหวยตรงนั้นได้ไหม แต่เราหลังๆเนี่ยที่บางเห็นมา เพราะว่าบางเพิ่งจะลงเมื่อวันก่อนใช่ไหมที่ว่าบางลงให้54แต่วันนั้นมันออก538อ่ะ อันนี้มันเป็นตัวเลขคือต้องเล่นแบบนี้นะ เอาเหมือนปังคิดได้84เนี่ย ทุกคนต้องรูดตั้งแต่840ถึง849แล้วก็กลับ6ประตูจะได้ตัวเลขทั้งหมด54ตัว สมมุติว่าเพื่อนๆลงทุนตัวละ1บาท ถ้าซื้อในเว็บแล้วแต่ว่าแต่ละเว็บให้ราคาไม่เท่ากันนะ แต่ว่าของปางเนี่ยเป็นเว็บเจษฎาเนี่ยจะได้บาทละ800ถ้าเป็นเว็บอื่นจะได้ประมาณ750ถ้าทุกคนลงทุน54บาทได้เงิน750ก็กำไรก็เกือบ700แล้วเนาะ หลุด10วัน10วันก็ยังกำไรอยู่ ทีนี้ ถ้าซื้อเจ้านอกโต๊ด100มันก็ได้แค่ 1,000 แต่ถ้าเราเอาเงิน100มาซื้อตัวละ2บาท ก็เป็น108บาท ถ้าถูกตัวตรงเราจะได้ 1,600 ถ้าเป็นเว็บอื่น 1,500 มันก็จะได้มากกว่าการโต๊ด เพราะว่าบางคนน่ะ คือมีเจ้านอกที่ว่าเขารับแทงโต๊ดใช่ไหมบางคนไม่ได้แทงในเว็บ อันนี้บางพูดถึงในเว็บนะ เพราะว่าส่วนมากนะปังเข้าใจว่าทุกคนน่าจะเล่นในเว็บมากกว่า ส่วนคนที่ไม่ชอบหวยฮานอยรอหวยรัฐบาลก็ หลังๆก็เปลี่ยนใจมาเล่นพวกลาวฮานอยกันเยอะเนาะ แต่บางทีเราก็ต้องเลือกตามนะ ถ้าเลขเยอะเกินหรือว่าเล่นมั่วเงี้ย มันก็จะยิ่งหนักไปกว่าเก่านะคะ นี่เดี๋ยวมันจะให้ดูว่ามันไม่ได้ว่า สมมติมันเข้าวันแล้วหลุด2วัน มันก็คุ้มถึงจะหลุด10วันก็ยังคุ้ม เราก็ไม่ได้ขาดทุนนะ มันไม่ได้เดินดีนะ บางบอกก่อนนะ นี่มันจะเข้าวันหลุด2เข้าวันหลุด1เข้า2วันหลุด1เข้าวันหลุด2เข้าวันมีงวดนี้5งวดเลยหลุด5งวดเลย แล้วเมื่อวันที่1ปังไม่คิดว่ามันจะออกเนาะ แล้วเมื่อวานปังว่าจะลงปังก็ว่าปังกลัวว่ามันจะเข้า2วันติดเหรอ ปังก็เลยไม่ลงแต่ไปบอกแม่โต๊ะ41นะ ทีนี้พรุ่งนี้39ก็3ตัวไม่เคยแตกนะคะ3ตัวมันไม่เคยแตก ก็ให้รูด390ถึง399นะ แล้วแต่คนทุนมากทุนน้อย แล้วก็วันนี้มีคนฝัน เขาฝันเมื่อเช้านี้นะ เช้ามืดฝันว่าผู้หญิงแก่เอาตังมาให้ แต่ว่าเป็นแบงค์พระราชินีแบงค์60บาท เขาบอกเขาเล่นหวยฮานอย รอบธรรมดากับ VIP ธรรมดากับ VIP เนาะ60 แล้วเมื่อวานมันออก461 มันอาจจะลดแต้มเป็น60ก็ได้ เพราะว่าเหมือนวันนี้ที่ปางคิดได้93อ่ะ มันกลับหัวเป็น36ใช่ไหม36เอาวันนี้ อย่าง39มันอาจจะกลับหัวเป็น6อาจจะเป็น360หรือแล้วอะไรก็แล้วแต่เนาะ จริงๆมันมีฝันอีกแต่ว่าบาง มัน ตัวเลขมันเยอะแต่ตัวเนี้ยคือว่าเลขมันแค่2ตัว60ก็เลยมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่อยาก มานั่งดูคลิปหรือว่ารอ ก็แอดไลน์บังมาได้นะ เดี๋ยวปังทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ให้นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้ เดี๋ยวปังจะเปิดกลุ่มหวยฮานอยให้นะคะ ถ้าใครอยากเข้านะ แต่ว่ากลุ่มเก่าเนี่ย ปังเหลือสมาชิกแค่77 คน ปังไม่ได้พาเข้ากลุ่มเก่านะ เพราะว่ากลุ่มเก่าเนี่ยปังไม่ค่อยได้วางอะตอนหลังๆเนี่ยพอปังทำคลิปปังคือพูดง่ายทิ้งกลุ่มเลย ก็แอดไลน์มาที่ M มะปรางนะคะ 2526 แล้วก็ underscore underscore อยู่ท้ายนะ เพราะทีแรกปังตั้งมะปราง2526ปุ๊บ ชื่อมันซ้ำกับคนอื่น ปังก็เลยใส่ underscore ทิ้งท้าย ปังก็ลืมคิดว่าน่าจะใส่ตรงนี้นะ ทีนี้พอไปวางตรงไหนอ่ะ คนก็แอดไปทางคนนู้นอ่ะ แล้วเขาก็บ่นมาเยอะมากเลยบอกว่า เนี่ยคนแอดมาเต็มไปหมดเลย บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ย แอดมาได้นะคะ แอดมาคุยได้ อะไรได้หมด เพราะว่าถ้าบางมีเวลาบางก็จะวางพวกหวยดาวโจร แล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆขอมาบางก็จะลองคิดดูให้ เพราะว่าจริงๆอ่ะบางมีสูตรเยอะ แต่ว่าสูตรมันเยอะแล้วบางไม่ได้จำแล้วก็ไม่ได้จดไว้ บางทีบางก็จะนั่งคำนวณนั่งคิดนั่งอะไรเงี้ยไปเรื่อยเปื่อย เพราะว่าบางทีเรามานั่งรอหวยรัฐบาลอย่างเดียวมันก็คงจะไปไม่รอด เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนส่วนมากก็คือว่าพอใครฝันอะไรก็เอาไปซื้อหวยฮานอยกันเนาะคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ก็ลองติด 39 หรือว่ากลับหัวสักนิดเป็น 36 กันทุนไว้หน่อยก็ดีนะคะ ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ